สบายดีพี่น้อง ป้องปลาย สุขุสุคนเนาะ วันนี้ก็พ้อกันที่เก่าพี่น้องอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาอ่า วันนี้ออกมา พี่น้อง ดำนาอีกพี่น้อง อ่าดูดน้ำ น้ำหนองนี่แหละ ก็ บกไปหลายเติบเลยพี่น้องเอ้ยฝนมาตก อ่าแล้วเราก็ได้ดูดดำ อืม เขาบ่ดูดก็บ่ได้ดำพี่น้องเอ้ย ต้องดูดดำ เนี่ย เอาบ่าวลาวสิพาพี่น้อง ไปเบิ่งนำกันพี่น้อง ไปติดตามนำกัน เอาไปพี่น้องไปติดตามนำกัน นี่พี่น้อง บรรยากาศ เนี่ยหนองน้ำกัน บกลงหลายแล้วพี่น้องเอ้ย บกลงหลายแล้ว ไอ้โดดดำ เนี่ย ปล่อยปลาพี่น้องเอ้ยสิโดดลงสำได้สำนึงนี่ก็ ยา เนาะ ปล่อยปลาไป โอ้กบหน่อยก็หลายเว้ย กบหน่อยก็หลายพี่น้องเอ้ย ติดตามมานำกันนะพี่น้องเด้อ สูบน้ำ นี่เข้าไอ้ที่ดำก่อนกะ เนี่ย ประมาณเนี่ย มาเบิ่งนำกันพี่น้อง แตกว่าเที่ยวนี่ มันเหี่ยวนี่แล้วนี่ มันมีสาย มีสายยาง บ่แห้งบ่ บ่แห้งบ่ มันหัว สายมันแตกหลายเลย นี่อยู่นี่ก็แตกพวก ก็ออกพี่เบิร์ดแล้ว สายมันแตก ไม่ต้องมัดแห้งนะมัดอันนั้นแปะๆไว้มันก็อยู่เออ เขียนตัวนี้ได้มันก็อยู่เลย ดูดน้ำพี่น้องเอ้ย น้ำบ่มีก็ดูดน้ำ
แต่ขนาดเสร็จแต่ขนาดบ่ได้เป็นโรคก็ยัง
กะ
ขายบ่ค่อยดี บ่คือ มือขายมัน แต่กี้
คันสิดูดไว้หลายไปจะฝนตก น้ำก็
มันบ่ตกร้อยแหละ
เราก็ดูดหน่อยแล้วยามฝนตกเนาะดูดไว้แต่คืนนี่ก็ได้เลยฝนตกมาเปลืองน้ำมันเด้ซะ
มันบ่ตกคนน่ะ
เดี๋ยวว่าเอาเลย
เงินซื้อน้ำมัน เจ๊แพ้ว่ามื้ออื่นฝนสิตกเจ๊แพ้
ตกก็ได้ดำหน้าตัว
อะ ว่าไป
แดดขนาดนั้นโอ้ เขากำลังเขียว เขากำลังเขียวแดดแจ้งมัน หน้าทางนี้แล้วล่ะ น้ำนอนนี่ก็สิบกเลย สิได้จังไห้แล้วน้องนี่ก็ โดนไล่มาได้อีก ปลาตายเบิดแล้วเลย โอ้ยพี่น้องเอ้ยเบิ่งเนี่ยนี่ ฝนมาตกพี่น้องเอ้ยอืม ฝนมาตกก็ได้ดูดน้ำดำ เนี่ย เบิ่งพี่น้องเบิ่ง เบิ่งน้ำกัน บ่มีผลหยังพี่น้องเอ้ยแล้วก็ดูดน้ำในหนองดำจนแห้งเลยพี่น้องเอ้ย อ่า กะยังเหลือบ่หลายดอกหน้าแต่ว่า มันกระเทินเนาะเราก็สิดูด ดูดไป สำใดสำหนึ่งนี่แหละอ่าพอ เพราะว่าเพื่อฝนตกมาก็เพราะว่าเออ เหลือบ่หลายเนาะ เฮาสิดูดลงไปนี่พี่น้องประมาณห้าไร่นี่ มื้อนี้ แต่ว่าเฮาดำมากอะ ได้หลายแล้วพี่น้องเอ้ยเนี่ย เนี่ย ดำแล้วแถวนี้ เหลือโน่นแหละพี่น้อง เหลือโน่นนี่แหละข้าวว่ามื้อนี้ก็สิดำอยู่ประมาณห้าห้าไร่แล้วก็เหลืออีกก็ประมาณสักสิบกว่าไร่พี่น้องก็คือสิแล้ว อ่า ก็เลยว่า เอาซ้ำ ได้ซ้ำหนึ่ง เพราะว่า ถึงซ้ำฝนตกลงมาเนาะพี่น้องเนาะ นี่เบิ่งเนี่ยนี่บรรยากาศ ให้เบิ่งน้ำกัน นี่น้อง บรรยากาศก็ สิประมาณนี้พี่น้องไอ้ดูดน้ำเนี่ยเห็นบ่ ยังดูดร้อนๆสดๆเลยพี่น้องไอ้นี่ เนี่ย แถวนี้ก็บ่มีน้ำเห็นบ่นี่แห้งพี่น้องเอ้ยแห้งเนี่ยแล้วเขาก็ดูดดำเนี่ยฝนเพิ่นก็ว่าฝนสิตกแต่ว่าก็ยังบ่ได้ตกเทื่อเนาะก็เลยว่าเขาก็ดูดถ่าถ่าฝนถึงซ้ำฝนตกเมื่อเขามาซอยอืมก็เลยสิดูดดำให้ไม่แล้วประมาณห้าหกไร่นี่แหละพี่น้องคอยติดตามกันเด้อพี่น้องเด้อบรรยากาศพี่น้องเฮาดูน้ำซะแล้วก็ขาดพี่น้องมันขาดหน้าไปตอนนี้น้องเคยขาดอยู่บ่าวลาวไปหล่อหาเก็บผักพี่น้องผักแหวนนี่พี่น้องเนี่ยผักแหวนเสียไปกินกับแกงหน่อไม้อะเฮาก็มาดูดน้ำใส่ให้นี่อีกพี่น้องอืมไปดูดน้ำพี่น้องเอ้ยอืมรอติดตามนำกันเด้อพี่น้องเด้อเอาอากาศมันร้อนอากาศมันร้อนดำไห้ดำนาอ่าดำไห้ดำนาแหละเขาดำนาแหละก็เลยซื้อเนี่ยเย็นๆมาให้เขากินพี่น้องนี่พี่น้องอ่าเป็นดีโด้พี่น้องเอ้ยอ่าซื้อมาให้คนดำนาอ่าหรือว่าร้านอ่าที่อยู่นาเนาะอ่าบ่าวลาวซื้อมาให้เพิ่นกินเพื่อว่ามันสิได้คลายร้อนเนาะพี่น้องเนาะอ่ะไปพี่น้องไปเบิ่งน้ำกันเฮาสิเอาดีโด้ไปให้เขากินพี่น้องไปไปน้ำกันเลยมื้อนี้
มาพี่พัดมาจังนี่เด้อเนี่ย
เอาดีโดดีโดมาให้หลานอยู่นามามาเอาให้ชิมาเอาก่อนนั่งลง
ไง
นั่งลงก่อนเตาสีหยังสีนี้นั่งลงเอานมเอาจะได้นมเอาเออเอาหลอดมาพอดเอาสีไหนนั่งลงอ่านบก่อนอ่าเอาเอาหลอดหลานนั่งลงอ่านบก่อนอ่าไปคนละอัน
ฮะ
อ่าหลานอยู่เทียงอันนี้เขากำลังกำลังไถนาดำนาพี่น้องซื้อเนี่ยเย็นๆมาให้เขากินพี่น้อง
สีอะไรก็ได้
เอาดีโดมาแจกพี่น้อง อ่ามันฮ้อนแล้วก็เอาเลยดีโดมาแจกเขา อืม คนละอันละอัน อืม เอา อืมแจกพี่น้องแจกเย็นเย็น กินเย็นเย็น อืม แจกดีโดแจกดีโด โอ้ยมันฮ้อนแล้วดีโดมาแจก เอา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  กินดีโดก่อน อืมเอา ดีโดมาแจกพี่น้อง เอาสองอันมาให้ดีอันหนึ่ง มันว่าเอามันว่า เอาให้มันอย่างนี้ เอา แจกดีโดฟาดำนาพี่น้อง ฟาดำนาฟาดำนา ไป ลาน ไปนาพี่น้อง อากาศมันร้อน อากาศมันเย็น เอาดิโดมาให้มาแจก กินดิโดเย็นๆฮะ มักที่ชมมาเธอมึงเนี่ยผู้เฒ่าเลือกชี้อีกมักที่ชมเอา มีสีชมมันเดียว ใช่เอาไว้เลย น้าแม่มัน
ไก่กินเลยบ่
น้าแม่มันผู้ เอาไว้ของพี่มันหนึ่ง ผมไปเลย เห็ดกันหนึ่งเมียเมียมัน คนละอัน เด็กหน่อยได้เบิดเลย ไม่ดีก็ได้ละ เอาให้มันมันบอกเอา เฮ้อมันวะ
ได้นะ
อีไทยนะ ยืนดีโด้มันเฮ้อมันวะ
ยาก
มันสิยากนี้ซ้ำ มันบ่อยากคนวะ มันบ่สน
ครับ
มันฟังโทรศัพท์เล่นอยู่ อ่าพี่น้องกำลังกะดำนาพี่น้องเอ้ย แดด แดดกระแดดบ่แห้งแดดแบบว่าแดดแดดคือบนสิตก อ่ะคอยติดตามมันกันนะพี่น้องเด้อ บรรยากาศพี่น้องอยู่กลางทุ่งไร่ทุ่งนานี่ เอาพี่น้องพบกับบ่าวลาวตอนแดดร้อนๆ ทุ่งไร่ทุ่งนาอืม บรรยากาศมันร้อนอ่าร้อนแล้วก็ ซื้อดิโดมาให้เขา ให้เขากินเผื่อมันเย็นนั่งหน่อยหนึ่ง <laughs> อ่าสิบ่บ่มีเงินหลายดอกพี่น้องเอ้ยแต่ว่า เห็นเขาเมื่อยอืมก็เลยซื้อ แนวเย็นมาให้เขาเจ้ากินพี่น้องอืมบ่าวลาวก็มานั่งตากแดด คือกันพี่น้องย้ายอิหยังแล้วก็จะไปอาบน้ำนะแล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากด้วยพี่น้องเด้ออ่าฝากฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ให้บ่าวลาวเด้อพี่น้องเด้อ อ่า เพื่อเป็นกำลังใจให้สำหรับคลิปนี้เอาไว้สำนี้พี่น้องอ่าไปพอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้ออ่าบาย